สวัสดีครับท่านสมาชิกทุกท่านนะครับสวัสดี นะ เอฟ ซี ทุกท่านเลย อ่ะคุยเลขออกเรียบร้อยแล้วก็มาสรุปว่า มันถือถูกตัวไหนอะไรยังไงไม่ผิดอย่างไรนะครับอ่ะมาดูสูตรนี้ก่อน สูตรสูตรนี้เนี่ยใช่ไหม ผมตัดเลขสองออก นะครับก็เลขมันเบิ้ลอีกแล้วอ่ะเออนี่เลขออกวันนี้นะฮะ เห็นไหมครับ ห้าสี่สี่ใช่ไหม เลขเบิ้ลอ่ะนะครับถ้าเบิ้ลอ่ะมันเนี่ยสูตรมันจะหลุดอ่ะ เออแต่ก็มี ก็มีสามสี่มีสี่ห้านะครับเนี่ยมีสามสี่มีสี่ห้านี่แล้วก็สามห้านี้นะครับอืม ประมาณนี้ วืดไปงวดนี้นะท่านสมาชิก อ่า ท่านที่ดู คลิปประจำก็น่าจะรู้ดีนะครับแต่ว่าสูตรนี้เข้านะ สูตรนี้เข้านะ เนี่ยแปดเก้าเนี่ยนะ เนี่ยแปดเก้านี่ไงผมจับคู่ไว้ตรงนี้ นะครับ เข้าสูตรเดียว สูตรนี้แปดเก้าตรงเลยนะครับนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย แปดห้าแปดหกเก้าห้าเก้าหกแปดเก้าห้าหกเนี่ยนะครับ ในในในหกชุดนี้นะครับเข้าแค่สูตรนี้สูตรนี้ไม่เข้าแต่ แต่ก็อย่าเพิ่งอ่ะคิดมากนะครับมันเลขเบิ้ลอ่ะมันออกห้าสี่สี่เนี่ยผมมีมีมีสี่ห้าอยู่เนี่ยแต่ว่ามันไม่มีสี่สี่ ก็เนี่ยอย่างนี้แหละครับผมก็บอกท่านสมาชิกว่าถูกยากมากหวยเนี่ยถ้ารัฐบาลก็เลขล็อกไงเออออกเลขเลขเบิ้ลอ่ะอย่างเงี้ยหลายครั้งแล้ว เขาไม่ให้คนถูกอยู่แล้วงวดที่แล้วออกเจ็ดห้าเจ็ดอ่ะก็คือเบิ้ลอ่ะนะเนี่ย เบิ้ลหามอันเนี้ยเขาเรียกเบิ้ลหามนะเจ็ดห้าเจ็ดงวดที่แล้วนะงวดนี้ออกห้าสี่สี่ก็เลขเบิ้ลอีกแล้วอ่ะเออเบิ้ลหน้าเลยเนี่ยเบิ้ลเบิ้ลตรงๆเลย เออผมก็สูตรนี้ท่านสมาชิกอยากให้ติดตามนะงวดต่อไปติดตามต่อนะ เลขดับสวยงาม นะครับดับสองเนี่ยผมตัดเลขสองออกเนี่ยมันก็เหลือแค่เนี้ย มันจะมีสี่หนึ่งห้าหนึ่งเนี่ยครับสี่ศูนย์นี้นะครับแล้วก็สามศูนย์นี้เออห้าศูนย์นี้ ผมตัดไว้นะสูตรนี้ก็เหมือนกัน แต่สูตรนี้เข้านะสูตรนี้เข้าเนี่ย เนี่ยแปดเก้า แปดห้าแปดหกแปดเก้าห้าเก้าหกแปดเก้าห้าหกอย่างเงี้ยนี่นี่เนี่ยสูตรอยู่นี่นะครับนี่ สูตรนี้ นี่สูตรอยู่นี่นะครับ สูตรคำนวณอยู่นี่นะครับ ก็เข้าแปดเก้าอย่างเดียว ก็พอไปได้นะครับไปต่อนะครับดูติดตามดูนะครับสูตรนี้อย่าอย่าพึ่งนะ สูตรนี้เดี๋ยวคืนนี้ผมทำแล้วผมก็จะลงให้ดูนะครับทำเสร็จแล้วมันจะได้อะไรถ้าเลขไม่เบิ้ลอ่ะมันก็ได้อยู่แล้วนะ แต่เลขมันเบิ้ลอ่ะคือมัน มันทำอะไรไม่ได้ไม่ได้ไงแต่อย่างน้อยมันก็ยังเข้านะยังเข้านะสูตรนี้นะสูตรนี้กับสูตรนี้ติดตามดูนะครับติดตามดูนะครับเดี๋ยว มันจะชนกันยังไงก็มันไม่ชน นะครับก็เลขดับก็สวยงามนะครับดับสอง เลขบนดับสามเห็นไหมออก 89เห็นไหม นี่ออก 89ดับสามอ่ะอ่าท่านสมาชิกไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับเออก่อนหวยออกอ่ะนะที่ ผมสรุปโค้งสุดท้ายอะไรยังไงประมาณนี้ก็ อยู่ตรงนี้แหละอ่ะสูตร ดั้งเดิมอันนี้สูตรดั้งเดิมอันนี้ก็สูตรดั้งเดิมแต่แต่อันนี้สูตรหนึ่งอันนี้สูตรสอง สูตรนี้มันจะมีจะมีสิบห้าชุดแต่ผมจะตัดเออจะตัดออก นะครับผมจะตัดออกสูตรนี้ก็ไม่ต้องตัด เพราะว่างวดที่แล้วมันดับสามมันตัดไม่ได้มันก็ต้องเอาหมดนี้ ก็ เข้าตรงๆนะครับกับ 89เนี่ยแต่ว่าผมไม่ได้เน้นนะ 89ผมเน้นห้าหกกับเก้าห้านี้เก้าหกนี้ นะครับแต่เลขมันได้หกชุดอย่างนี้เนี่ยสูตรนี้นี่นี่นี่ โอเคเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ